ดูธรรมชาติชื่นชมบรรยากาศของหมู่แม่ไม้ฟังเสียงนกร้องกังวานกว้างไกลไปเที่ยวกับใครเมืองไทยเมืองยิ้มหรือจะไปเที่ยวชมโบราณสถานดูความตระการบรรพบุรุษไทยฝากให้ชนรุ่นหลังรักษาเอาไว้ให้อยู่คู่ไทยเมืองไทยเมืองยิ้ม
วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาสถานที่ที่เรียกว่าคุ้มนะครับที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราที่นี่คือคุ้มบุญส่งครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณนพรัตน์ทองอินนะครับหรือว่าน้องจอยนะครับน้องจอยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
น้องจอยครับที่คุ้มบุญส่งนี้มีจุดเริ่มต้นยังไงครับ
จุดเริ่มต้นก็คือผู้ที่สนใจแล้วก็รักในงานศิลปะค่ะเข้ามาเรียนศิลปะกับอาก้านะคะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีทยอยนักเรียนเข้ามาเรียนมากขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็เลยพวกนักเรียนเนี่ยก็เลยบอกว่าน่าจะมีอาหารบริการด้วยค่ะเราก็เลยเริ่มทำเป็นครัวเล็กๆอะค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็คือมีปากต่อปากลูกค้ามาทานอาหารเยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็ทยอยมีบ้านพักอะค่ะแล้วจนทุกวันนี้ก็ อย่างที่เห็นนะคะแล้วก็มีทั้งห้องพักห้องอาหารแล้วก็สปาค่ะ
ครับผม ครับผมครับผม
ห้องพักก็มีหลายสไตล์ให้ลูกค้าเลือกค่ะ
หลายสไตล์
ห้องนี้ก็เป็นห้องระฆังรักนะคะ
ครับ
เป็นห้องที่เราบริการกาแฟค่ะเครื่องดื่มเบาๆแล้วก็ นักท่องเที่ยวสามารถนั่งเล่นนะคะหรือว่านั่งทำงานในห้องนี้แล้วก็นั่งอ่านหนังสือในห้องนี้ค่ะคือว่าเราจะมีหนังสือหลายๆประเภทที่ลูกค้าเลือกอ่านนะคะ
ครับผม
มีหมดเลยอะค่ะ
เข้ามารู้สึกมีความรักเลยครับ
ก็
บริเวณนี้จะแบบว่ารู้สึก มันอบอวลไปด้วยกลิ่นไอรักครับผมอันนี้ในห้องนี้ผมต้องมาสัมผัสนะครับห้องนี้รู้สึกว่า
ค่ะก็อารมณ์ประมาณนั้นนะคะมันจะแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีแบบตุ๊กตาตัวเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้วยกาแฟชุดกาแฟร่มเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะสีหวานๆส่วนมากนักท่องเที่ยวชอบค่ะยิ่งเด็กๆยิ่งชอบห้องนี้เลยค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นห้องแกลเลอรี่ค่ะที่เราใช้จัดโชว์ภาพงานศิลปะจากเศษขี้เลื่อยของเราอะค่ะคือโชว์ด้วยแล้วก็จำหน่ายด้วยค่ะอันนี้ก็คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งอะค่ะที่โชว์ไว้
ครับผม ครับผมอ๋อนักท่องเที่ยวที่มาก็สามารถที่จะเหมือนกับมาชมแกลเลอรี่ย่อยได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะซื้อกลับไปเป็นที่ระลึกได้ด้วย
ค่ะ ชมได้ค่ะ ซื้อกลับไปได้ด้วยเป็นของที่ระลึกอะค่ะ
ครับผมโอ้โห
อันนี้ก็เราส่งออกขายต่างประเทศด้วยอะค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นสินค้าโอท็อปด้วย
ครับผม ชีวิตก็เหมือนดอกไม้ใบหญ้าที่รอวันร่วงโรยไปตามกาลเวลา แต่ถ้ารู้จักสร้างคุณค่าให้กับชีวิต ชีวิตก็จะมีคุณค่าไม่สูญเปล่า เหมือนการสร้างคุณค่าให้กับดอกไม้ใบหญ้าในวันนี้ครับ จากข้อคิดของคุณก้านเสวกผล
ไปเที่ยวกันดีกว่าดูธรรมชาติชื่นชม
ชาวบ้านบางขนาก ผู้ริเริ่มการนำเศษวัสดุในท้องถิ่น
แม่ไม้ กังวานกว้างไกลไปเที่ยวไกลเมืองไทยเมืองยิ้มหรือจะไปเที่ยวชมโบราณสถานดูความตระการ
ผสานกับศิลปะวิถีในชุมชน กลายเป็นภาพศิลป์ ติดอันดับ ที่สร้างมูลค่าให้กับชุมชนครับ
ไทย คนรุ่นหลังรักษาเอาไว้ให้อยู่คู่ไทยเมืองไทยเมืองยิ้ม
ที่นี่นะครับนอกจากจะมีรีสอร์ทนะครับร้านอาหารแล้วก็สปาแล้วนะครับยังมีงานศิลปะด้วยนะครับงานศิลปะนี้นะครับถือว่าเป็นสินค้าโอท็อปของบางน้ำเปรี้ยวนะครับงานศิลปะที่ผมพูดถึงนี้นะครับก็คืองานศิลปะขี้เลื่อยครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับอาจารย์ก้านเสวกผลแล้วนะครับผู้ที่คิดค้นศิลปะขี้เลื่อยนะครับอาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยนะครับว่าศิลปะขี้เลื่อยเนี่ยครับคืออะไรครับ
ศิลปะขี้เลื่อยเป็นคำที่นักท่องเที่ยว
ครับ
ให้คำจำกัดความสั้นๆแล้วก็เรียกง่ายนะฮะแต่ว่าแท้จริงแล้วชื่อของผลงานเนี่ยชื่องานที่แจ้งจดในภูมิปัญญา จะชื่อว่าศิลปะจากวัสดุเหลือใช้จากธรรมชาตินะฮะ
ครับผมผลงานที่เห็นอยู่นี่ครับด้านหลังผมนี่ก็คือผลงานของอาจารย์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นผลงานแบบไหนบ้างครับอาจารย์ลองแนะนำสิครับแบบนี้คืออะไรครับ
ครับผม ผลงานชิ้นนี้จะเป็นลักษณะของงานปั้นนูนต่ำนะฮะตรง เนื้อหาของเรื่องราวนี้ก็จะเป็น ขี้เลื่อยผสมกับกาวปั้นนะฮะ
อ๋ออันนี้เราใช้ขี้เลื่อยแล้วก็มาปั้นผสมกาวนะครับผมอ๋อโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับผมที่เห็นอยู่นี่
ครับผมครับ ครับ ทีนี้ก็จะสื่อให้เห็นเรื่องของวัสดุจากธรรมชาตินะฮะจะเป็นรากไม้น้ำจะเป็นต้นหญ้านะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นพวกกาบกล้วยอะไรฮะ
ครับผม
ก็จะผสมผสานกับ เรื่องสีบ้างนะฮะ
ค่ะเชิญเลยค่ะพี่แบงค์อันนี้ก็
โอ้โห
เป็นภายในห้อง
ครับ
ของบ้านริมน้ำ5ค่ะ
ครับผม
ก็คือจะมีบรรยากาศอย่างเงี้ยค่ะ
สุดยอดนะ
เป็นยังไงคะ
เข้ามานี่ก็แบบว่าท่านผู้ชมบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับอันนี้คือริมน้ำห้านะครับผม
อันนี้เป็นริมน้ำ5ค่ะอันนี้เป็นด้านนอกของห้องนะคะเป็นเหมือนคือเป็นทั้งเหมือนห้องนั่งเล่น
ครับ
ด้านนี้ค่ะมองออกไปก็จะเห็นคลองเห็นนาข้าวแล้วก็เห็นนกเห็นธรรมชาติอะค่ะ
ครับผม ครับผมที่เห็นอยู่นี่ทั้งนาข้าวทั้งนกนะครับแล้วก็นี่บัวนะครับผมโอ้โห
ใช่ค่ะเหมือนอยู่ในคลองเลย
บึงบัว
เมืองไทยเหล่านี้แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลาใน
ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะครับ ที่นี่นะครับเขาจะมีบริการล่องเรือนะครับทานอาหารเย็นที่คลองแสนแสบด้วยนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้ผมเป็น คุณขวัญ
ค่ะ
แล้วก็คุณเรียมแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะล่องคลองแสนแสบกันนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
เรียมจ๋าเดี๋ยวเราทานอาหารเย็นกันนะครับบนเรือนะครับ
ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
เมืองไทย
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ อาหารก็เต็มไปหมดเลยนะครับมาพูดถึงอาหารกันบ้างอาหารของที่นี่นี่เป็นอาหารประเภทไหนบ้างครับ
อาหารของที่นี่นะคะเราก็จะเน้นเป็นอาหารเมนูไทยพื้นบ้านนะคะ
ครับ ครับผม
อย่างวันนี้เมนูที
ครั่บ
เราแนะนำนะคะ
ครับผม
ก็จะมีปลาทับทิมย่างขมิ้นนะคะ ปลาทับทิมย่างขมิ้นก็จะทานคู่กับน้ำพริกมะขามแล้วก็ผักสดนะคะ
อันนี้คือครับ นี่เลยนะครับคู่กันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ผักสดช่วงนี้เราก็จะเน้นเป็นผักตามฤดูกาลนะคะก็จะมีดอกสโหน่นะคะมียอดกระถินแล้วก็ไหลบัวค่ะทานคู่กับผักสดแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นต้มส้มกุ้งนางค่ะ
ครับผมต้มส้มใช่ไหมครับ
นะคะ ต้มส้มกุ้งนางค่ะเนี่ยค่ะหั่นขิงซอยลงไปด้วยอะค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือแกงส้มไหลบัวค่ะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็นยำดอกขจรกุ้งสดค่ะ แล้วก็ถัดมาเป็นของหวานนะคะก็เป็นขนมดอกสโหน่ค่ะ
ครับผม
ช่วงนี้ดอกสโหน่เยอะค่ะอันนี้อันสุดท้ายก็จะเป็นไก่บ้านผัดสมุนไพรอะค่ะ
แล้วก็ ครับ ไก่บ้านผัดสมุนไพรนะครับครับผมมาที่นี่นี่สุดยอดมากเลยนะครับผมได้สัมผัสบรรยากาศนะครับไม่เคยทานอาหารนะครับทานข้าวบน
ใช่
เรือแจวมาก่อนเลยนะครับผมนี่แบบว่ามาที่นี่ได้สัมผัสอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับงั้นเดี๋ยวเรา
ใช่ค่ะ
ชิมอาหารกันดีกว่านะครับผมว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ